สวัสดีค่ะ พบกับครูเบญจวรรณสุพรรณอ่างทองนะคะ วันนี้จะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยค่ะ มาดูความหมายของวัฒนธรรมไทยกันก่อนนะคะ วัฒนธรรมไทยนั้นหมายถึงสิ่งที่ทำความเจริญงอกงามให้แก่หมู่คณะนะคะ วัฒนธรรมไทยจึงเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ที่ต้องมีการสั่งสม ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และถ่ายทอดสืบต่อกันมานะคะ ข้อสังเกตนะคะ วัฒนธรรมไทยนั้นได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมอินเดีย จีน ขอม ตลอดจนวิญญาณนิยม ศาสนาพุทธ และศาสนาฮินดูค่ะ มาดูรูปภาพกันนะคะ เป็นการไหว้ การทักทายนะคะ เป็นมารยาทอันดีงามของคนไทยค่ะ ภาพนี้นะคะก็สื่อถึงวัฒนธรรมไทยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแต่งกายนะคะของคนไทยสมัยก่อน แล้วก็สมัยนี้ก็ยังสามารถพบเห็นการแต่งกายแบบนี้ในช่วงเทศกาลงานที่เกี่ยวกับความเป็นไทยค่ะ ภาพนี้เกี่ยวกับการร่ายรำแบบไทยๆนะคะ มีการจีบ การตั้งวงนะคะ ซึ่งก็จะต่างจากวัฒนธรรมอื่นๆ ต่างจากการร่ายรำของญี่ปุ่น ของจีน ของเกาหลีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นประเพณีแบบไทยๆนะคะ ก็จะสื่อถึงวัฒนธรรมไทยได้เช่นกัน ความเชื่อนะคะ ก็ลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคานะคะ ที่ดูแลแม่น้ำให้เรานะคะ อาหารไทยนะคะก็เป็นวัฒนธรรมนะคะ เป็นสิ่งดีงาม เป็นสิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวไทยนะคะ ชาวต่างชาติก็ชอบมากด้วยนะคะ สำหรับอาหารไทยไม่ใช่แค่ผัดไทยนะคะ มีต้มยำกุ้งนะคะ มีแกงเขียวหวาน มีส้มตำเยอะแยะมากมาย ทีนี้เรามาดูประเภทของวัฒนธรรมไทยบ้างดีกว่านะคะ แบ่งเป็นสี่ประเภทนะคะ หนึ่ง วัฒนธรรมทางภาษา คนไทยนะคะโชคดีมากนะคะ เรามีภาษาไทยเป็นของตนเอง ทั้งภาษาพูดและภาษาเขียน เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอ่อ ตั้งใจนะคะในการเรียนภาษานะคะ แล้วก็ใช้ให้ถูกต้องทั้งภาษาพูดและภาษาเขียนด้วยค่ะ สอง วัฒนธรรมทางจิตใจนะคะ เป็นวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับความคิด ความเชื่อ ความศรัทธาต่อศาสนา ศีลธรรมและจริยธรรมนะคะ ก็อย่างเช่น ชาวพุทธนะคะ ก็เชื่อนะคะในเรื่องของการทำดีได้ดี ได้ขึ้นสวรรค์ การทำชั่วนั้นจะทำให้ตกนรกนะคะ สาม วัฒนธรรมทางวัตถุนะคะ เกิดจากภูมิปัญญานะคะ ของบรรพบุรุษมีการฝึกฝนนะคะ ฝึกซ้อม แล้วก็ได้สืบต่อกันมา เช่น หัตถกรรม หัตถะก็คือเกี่ยวกับมือ งานฝีมือต่างๆนะคะ แล้วก็สถาปัตยกรรมก็คืองานออกแบบก่อสร้างอาคารบ้านเรือนนะคะ สี่ วัฒนธรรมทางขนบธรรมเนียมประเพณี ได้แก่ประเพณีไทยๆ เช่น ประเพณีสงกรานต์นะคะ ประเพณีลอยกระทง แล้วก็ยังรวมไปถึงประเพณีในภูมิภาคต่างๆ เช่น ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณียี่เป็ง ประเพณีชิงเปรต เป็นต้นนะคะ วัฒนธรรมไทยนะคะ มีผลต่อการดำเนินชีวิตของพวกเราอย่างไร การใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ย วัฒนธรรมไทยเนี่ยมีผลอย่างไร หนึ่ง พระพุทธศาสนานะคะ คนไทยส่วนใหญ่นั้นนับถือพระพุทธศาสนา การดำเนินชีวิตของคนไทยจึงเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอยู่เสมอ เช่น ในการใส่บาตร การทำบุญเนื่องในโอกาสต่างๆ การปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อพระภิกษุ ภาษาไทยนะคะ ประเทศไทยนั้นใช้ภาษาไทยเป็นภาษาราชการในการติดต่อสื่อสาร ถึงแม้ว่าในแต่ละภูมิภาคจะมีภาษาถิ่นที่แตกต่างกัน แต่คนไทยก็สามารถสื่อสารกันได้อย่างถูกต้องนะคะ มัญญาตไทยนะคะ ก็คือกฎระเบียบนะคะ ธรรมเนียมที่คนไทยเขาปฏิบัติกันนั้นจะสังเกตได้ว่าคนไทยมักจะอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพผู้ใหญ่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเมตตากรุณา มีความเกรงใจ รักสงบ และมีไมตรีกับทุกคนนะคะ นอกจากนี้คนไทยก็จะยิ้มแย้มแจ่มใส จนได้รับสมญานามว่าสยามเมืองยิ้มนะคะ คุณครูมีโอกาสได้ไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เกาหลี ญี่ปุ่น อย่างเงี้ยนะคะ สังเกตได้เลยว่าผู้คนเขาไม่ค่อยยิ้มแย้มเท่าไหร่นะคะนักเรียน เพราะว่าบางประเทศเนี่ยวัฒนธรรมเขาไม่ได้การยิ้มแย้มไม่ได้แปลว่าการทักทาย การต้อนรับอย่างเดียวนะ เช่นรัสเซียอย่างนี้นะคะ เขาก็จะไม่ค่อยยิ้มให้กันแบบทั่วๆไป อาชีพเกษตรกรรมนะคะ นับตั้งแต่อดีตนะคะ คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ คนไทยเนี่ยจึงเกิดประเพณีที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรรมนะคะ เช่น พิธีแรกนาขวัญ การทำขวัญข้าว พิธีไหว้แม่โพธิ์ศพ เป็นต้นค่ะ ศิลปกรรมแขนงต่างๆนะคะ วัฒนธรรมนั้นมีส่วนในการเป็นแรงบันดาลใจอ่าให้สร้างสรรค์งานศิลปกรรมขึ้นมานะคะ ทั้งงานสถาปัตยกรรมก็คืองานก่อสร้างตึกออกแบบบ้านเรือนต่างๆ งานประติมากรรมก็คืองานปั้นนะคะ ปั้นพระพุทธรูป ปั้นอนุสาวรีย์อย่างนี้นะคะ จิตรกรรมก็คือการวาดภาพนะคะ วรรณกรรมก็คืองานสิ่งพิมพ์นะ งานเขียน งานแต่งงานประพันธ์ และนาฏกรรมก็คือนาฏศิลป์การร่ายรำนั่นเอง มาดูคุณค่าและความสำคัญของวัฒนธรรมไทยนะคะ ครูครับ ครูคะ ทำไมเราต้องเรียนเรื่องนี้นะคะ มีความสำคัญอย่างไร หนึ่งนะคะ วัฒนธรรมไทยนั้นเป็นประโยชน์นะคะ ต่อการดำรงชีวิตของเรา เป็นประโยชน์อย่างไรนะคะ หนึ่งจุดหนึ่ง เป็นเป้าหมายสำคัญในการดำรงชีวิต เพราะวัฒนธรรมนั้นเป็นอุดมการณ์ เป็นค่านิยมนะคะ เป็นทัศนคติ และจุดหมายของชีวิตที่คนในสังคมประสงค์ที่จะดำเนินให้บรรลุผลไว้ เช่น วัฒนธรรมไทยนะคะ ก็จะมองว่าคนที่จะประสบความสำเร็จได้จะต้องเป็นคนที่เอ่อเป็นคนดีนะคะ มีศีลธรรมนะคะ มีความกตัญญูรู้คุณนะ ไม่ทำร้ายผู้อื่นนะคะ คนในสังคมก็จะเชื่อแล้วก็วางเป้าหมายไว้แล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ โดยจะต้องเป็นคนดีมีศีลธรรมนะคะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้อื่น แล้วก็รู้จักกตัญญูรู้คุณด้วย หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นสิ่งที่กำหนดพฤติกรรม เพราะคนไทยตั้งแต่เล็กจนโตจะได้รับการอบรมสั่งสอนผ่านวัฒนธรรมต่างๆอยู่แล้ว ผ่านการแต่งกาย ผ่านอาหาร ผ่านขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะ วัฒนธรรมไทยก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยเนี่ยประพฤติปฏิบัติตาม หนึ่งจุดสาม นะคะ เป็นสิ่งที่ใช้ควบคุมสังคม เพราะวัฒนธรรมนั้นเป็นตัวกำหนดแนวทางนะคะ ของความประพฤติของคนในสังคมนะคะ คนส่วนใหญ่เขายิ้มแย้มแจ่มใสกันนะคะ เราก็จะได้พบเห็นคนไทยส่วนใหญ่เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน หนึ่งจุดสี่ นะคะ เป็นสิ่งตอบสนองความต้องการทางด้านร่างกายและจิตใจ หรือที่เราเรียกว่าปัจจัยสี่นั่นเองนะคะ เพราะวัฒนธรรมที่เป็นวัตถุนั้น เช่น อาหารไทย เสื้อผ้าแบบไทยๆ บ้านเรือนของไทยนั้น เป็นสิ่งที่คนไทยเรานี่แหละต้องการใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ สอง วัฒนธรรมช่วยหล่อหลอมบุคลิกภาพให้กับสมาชิกของสังคม โน้มเอียงไปกับกลุ่มที่ตนอาศัยอยู่ด้วย เช่นเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่ประกอบอาชีพสุจริต ไม่คดโกง บุคลิกภาพดังกล่าวก็จะแสดงออกถึงความเชื่อ ความสนใจ ทัศนคติไปในทางที่ดี ส่วนเด็กที่อยู่ในครอบครัวที่คดโกงนะคะ เอาเปรียบผู้อื่นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีบุคลิกไปในทางที่ชอบเอาเปรียบผู้อื่นด้วย สาม วัฒนธรรมก่อให้เกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ เป็นปึกแผ่น มีความผูกพัน แล้วก็พึ่งพาอาศัยกันนะคะ คนไทยปฏิบัติตัวตามวัฒนธรรมแบบไทยๆนะ ก็จะกลายเป็นความอันหนึ่งอันเดียวกัน ความผูกพันนะคะ แล้วก็พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันค่ะ วัฒนธรรมไทยเป็นสิ่งดีงามนะคะ ที่ที่เราจะต้องอนุรักษ์ไว้แล้วก็สืบสานต่อไปนะคะ วิธีการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะ หนึ่ง ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย และแนวทางการปฏิบัติให้ถูกต้องเหมาะสมแล้วนำไปปฏิบัติ อย่างเช่นตอนนี้ที่นักเรียนกำลังเรียนกับครูอยู่ ก็คือการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะคะ ทำให้นักเรียนได้ทราบแล้วล่ะว่าวัฒนธรรมไทยนั้นก็หมายรวมไปถึงอาหารไทย มารยาทแบบไทยๆ การแต่งกายแบบไทย ขนบธรรมเนียมประเพณีแบบไทยๆนะคะ สอง ร่วมกันดูแลโบราณสถานโบราณวัตถุ โบราณสถานคือวัดวาอารามต่างๆนะคะ โบราณวัตถุก็คือพระพุทธรูปนะคะ สิ่งก่อสร้างต่างๆ ที่แสดงถึงวัฒนธรรมของชาติ ที่มีมาตั้งแต่อดีตให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ เวลาไปเที่ยวตามวัดบนภูเขามีก้อนหินมีอะไรต่างๆ ไม่ใช่ไปสลักนะคะ รักครูเบญจวรรณอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เราต้องไม่ไปแตะต้องเลย ต้องช่วยกันดูแลนะคะ สาม เข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ มีวัดจัดงานโรงเรียนจัดงานที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยต่างๆ การแต่งกายแบบไทย การประกวดภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย นักเรียนลองเข้าร่วมดูก็เป็นหนึ่งในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยได้ ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยที่มีมาตั้งแต่อดีตนะคะ เช่นการทำบุญในวันสำคัญนะคะ เป็นสิ่งที่เราทำกันอยู่แล้ว ทำแล้วก็สบายใจนะคะ ได้รู้สึกเป็นผู้ให้ด้วยนะคะ รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เช่น แต่งกายชุดไทยในโอกาสอันเหมาะสม นานๆแต่งชุดไทยทีก็สวยงามดีนะคะนักเรียน หรือจะพูดภาษาไทยให้ถูกต้องให้สุภาพเรียบร้อย แสดงความเคารพแบบไทยนิยม เลือกใช้สินค้าที่ผลิตในประเทศไทยเป็นต้น ร่วมมือกันนะคะ เผยแพร่ขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ให้แพร่หลายทั้งในหมู่ชาวไทยด้วยกันและชาวต่างชาติ ช่วงนี้นักเรียนอาจจะมีการรับวัฒนธรรมของเกาหลี ญี่ปุ่น ต่างชาติฝรั่งเข้ามา ไม่ผิดนะคะนักเรียน แต่ว่าก็อย่าลืมนะคะ ความเป็นไทยของเราด้วย สมัยนี้ถ้านักเรียนเล่นแอปพลิเคชัน TikTok ใช่ไหมคะ แล้วก็ยังหาคอนเทนต์หรือเนื้อหาที่จะทำไม่ได้ นักเรียนลองเผยแพร่ความเป็นไทยนะคะ วันนี้จะมาแต่งตัวแบบไทยๆค่ะ วันนี้จะมาแต่งหน้าแบบไทยค่ะ วันนี้จะมาทำอาหารทำขนมไทยค่ะ ครูว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ที่ เอ่อ ทำให้คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติได้รู้จักวัฒนธรรมไทยมากขึ้น แล้วก็เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่ดี ซึ่งก็จะต้อง เอ่อ ขอความร่วมมือนักเรียน ซึ่งจะเป็นคนรุ่นใหม่ที่จะอยู่ในประเทศนี้ต่อไปนะคะ ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยที่ดีงามของเราไว้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมไปทำการบ้านที่ครูทิ้งไว้ให้ในไลน์กลุ่มนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ